อธิบดีกรมน้ำบาดาลเดินหน้าแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้อีสานจังหวัดกาญสนองนโยบายรัฐบาลนายศักดาวิเชียรศิลป์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกล่าวว่าวันนี้ผมมีโอกาสได้ลงพื้นที่พบปะและรับฟังปัญหาความขาดแคลนน้ำของพี่น้องประชาชนอำเภอหนองปรือจังหวัดกาญจนบุรีโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการน้ำแห่งชาติกนช.และผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติกอนช.มีความห่วงใยประชาชนในพื้นที่ห้าอำเภอของจังหวัดกาญจนบุรีได้แก่อำเภอเลาขวัญห้วยกระเจาบ่อพลอยหนองปรือและพนมทวนเป็นอย่างมากเนื่องจากเห็นว่าเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสสูงที่จะเกิดฝนแล้งในช่วงฤดูแล้งปีนี้จึงได้มอบหมายให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมภายใต้การกำกับดูแลของนายวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเร่งจัดหาน้ำบาดาลให้แก่ประชาชนเพื่อการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรในฤดูแล้งทั้งนี้พื้นที่ห้าอำเภอของจังหวัดกาญจนบุรีนั้นถูกทอดทิ้งให้ประสบกับปัญหาแห้งแล้งขาดแคลนน้ำทั้งน้ำกินน้ำใช้และน้ำเพื่อการเกษตรสาเหตุเนื่องมาจากตั้งอยู่ในเขตเงาฝนทำให้ในแต่ละปีมีฝนตกในพื้นที่ไม่ถึง หนึ่งพัน มิลลิลิตรซึ่งถือว่าน้อยมากอีกทั้งพื้นดินประกอบด้วยดินร่วนปนทรายทำให้เก็บน้ำไม่อยู่ไม่สามารถสร้างฝายหรืออ่างเก็บน้ำในพื้นที่ได้จนได้รับการขนานนามว่าเป็นพื้นที่อีสานภาคกลางซึ่งผมจะเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาภัยแล้งและลบคำขนานนามว่าอีสานภาคกลางให้ได้นายศักดากล่าว